สับสน อลหม่านกันทั้งประเทศครับ ประชาชน สามล้านสองแสนคน ต่างตกอยู่ในภาวะ เคว้งคว้าง มืดมน เมื่อหน่วยงานรัฐ ออกมาบอกว่าวัคซีนซิโนแวคที่ได้ฉีดไปสองเข็มนั้น มีภูมิคุ้มกันสำหรับไวรัสโควิดต่ำเตี้ยเรี่ยดินครับ
จึงนำมาซึ่งการปรับเปลี่ยนสูตรการฉีดวัคซีนใหม่ เป็นชิโนแวคเข็มแรกและก็แอสตราเซเนกาเข็มสองแต่สิ่งที่ตามมานั้นเป็นคำถามใหญ่ๆคำถามดังๆจากองค์การอนามัยโลกว่าการฉีดสลับเข็มฉีดสลับไขว้แบบนี้ เสี่ยงอันตรายยิ่งครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าประชาชนคนไทยที่ได้รับวัคซีนตัวเลขสุทธิณ วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
สามล้านสองแสนสามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดคนครับ
นี่คือคนที่ฉีดวัคซีนชิโนแวคสองเข็ม และคนที่ได้ฉีดวัคซีนชิโนแวคแค่เข็มเดียวเนี่ยประมาณสามล้านเจ็ดรวมแล้วเนี่ยประมาณเจ็ดล้านที่ฉีดเจ็ดล้านที่
เจ็ด เจ็ดล้านคน
ที่ใช้บริการชิโนแวคที่ผ่านมา
เจ็ดล้านคนตกอยู่ในสภาวะต่างกันครับ
ครับ
สามล้านสองแสนกว่าคน
ครับ
อยู่ในภาวะสับสน เอาไงดีต่อ
เคว้งคว้าง
แต่คนอีกกลุ่มหนึ่งคือสามล้านกว่าคนที่ได้รับ
สามล้านเจ็ด
เข็มที่เข็มที่
เข็มแรก
เข็มแรก
ครับ
คนเหล่านี้กำลังตั้งคำถามแล้วเข็มสองฉันจะเอาอย่างไร
อืม
เพราะรัฐบอกว่าตอนนี้ต้องสลับสับเปลี่ยนการฉีดวัคซีนให้กับคน
ครับ
เพราะเอา ฤทธิ์ของไวรัสโควิด สายพันธุ์ใหม่ไม่อยู่
นี่คือตัวเลขให้เห็นว่าตอนนี้เราฉีดวัคซีนไปเท่าไหร่แล้วนะครับสิบสองล้านนะ สิบสองจุดห้า ล้านโดส
ครับ
เป็นชิโนฟาร์มเนี่ย สองแสนหนึ่งหมื่น ครับเข็มสองชิโนฟาร์มแค่ห้าร้อยสี่สิบเก้าเพราะเพิ่งฉีดตอนวันที่ยี่สิบห้ามิถุนา
สีเขียวๆข้างบนครับ
เข็มสองยังไม่มาแอสตราเซเนกาครับฉีดเข็มแรกไปแล้ว ห้าจุดสอง ล้านนะครับเข็มสองไปเพิ่งได้ หกหมื่นสี่พัน เพราะแอสตราเซเนกามีระยะห่าง
มีระยะห่างไปยาว
โอ้เดือนกันยานุ่นนะกว่าจะฉีดเข็มสอง
ซีโนแวค
มาถึงชิโนแวคครับที่เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตนะครับมีสองตัวเลขที่ต้องเพ่งเล็งและก็แยกแยะให้ถูก อันแรกเลยคนฉีดเข็มแรกเนี่ย สามล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหกพันหกสิบสอง คนเข็มที่สองที่เราจะพูดก่อนก็คือตัวเลขนี้ครับ สามล้านสองแสนสามหมื่นหนึ่งร้อยสามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดคนที่ตอนนี้ที่พี่โอพูดนะครับเคว้งคว้างและก็มืดมนเพราะเอ้าอยู่ๆการฉีดชิโนแวคสองเข็มนั้นภูมิคุ้มกันต่ำมากการรองรับเดลต้าที่กำลังจะลุกยึดประเทศไทยอยู่แล้วเราจะทำยังไงต่อเพราะต้องอย่าลืมนะครับพี่โอ
สาม
สิงคโปร์ นำเข้าชิโนแวคมา สองหมื่น กว่าโดส
เขาประกาศว่า
เขาฉีดไปแล้วหมื่นกว่าโดสตอนหลังประกาศว่าที่ฉีดไปแล้วนั้นเท่ากับศูนย์คือเขาไม่นับว่าเป็นการฉีดวัคซีน
นี่คือตื่นตระหนกจากโลกแล้วนะ
ครับ
จากโลกที่สิงคโปร์นะเขานับศูนย์ พอมาเมืองไทยจะนับศูนย์กับคนสามล้านสองแสนกว่าคนไม่ได้ครับ
นี่ฮะ
เพราะตอนนี้คนเหล่านั้นตกอยู่ในอาการคืออ้าปากค้างตะลึงทำอะไรไม่ถูก
เพราะพี่โอต้องอย่าลืมนะวันที่คณะกรรมการโรคติดต่อมีแถลงเมื่อเมื่อเมื่อวาน เมื่อวานใช่ไหม
สิบสองกรกฎาคมนี้เอง
เมื่อวานที่ท่านท่านรองอนุทินนั่งประธานนี่แหละ
ครับ
แถลงฝั่งเดียวนะ
อืม
แถลงฝั่งที่ฉีดชิโนแวคเข็มแรก
ถูกต้อง
สามจุดเจ็ด ล้านคนว่าไอ้คนที่ฉีดเข็มแรกชิโนแวคแล้วนั้น
อืม
เรามีทางออกในการสร้างภูมิแล้วนะครับ คือการฉีดเอา
ว่า
viral vector กลุ่ม viral vector ก็คือแอสตราเซเนกาเนี่ยมาฉีดเข็มสองมันจะสร้างภูมิคุ้มกันอย่างใหญ่หลวงในการป้องกันกับเดลต้าแถลงฝั่งเดียวนะครับ
เอาละสิ
และฝั่ง สามจุดสอง ล้านที่ฉีดสองเข็มไปแล้วครับแถลงไหม
ไม่มี
ไม่มีแถลงคำแถลงนี้พี่โอมันตีความมันตีความได้ว่าถ้าจะฉีดชิโนแวคเป็นเข็มที่สองเนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพ
ครับ
มันบอกไกลๆยอมรับแบบนั้น
ปัญหาคือการสลับสาย สายวิธีการฉีดกันเนี่ย ฉีดวัคซีนตัวหนึ่งแล้วไปฉีดอีกตัวหนึ่ง มันมีผลการศึกษาแล้วหรือไม่
ครับ
และโลกทั้งโลกเขาว่าอย่างไรเอาคนของเราก่อนหมอยงภู่วรวรรณ
ตอนนี้ ท่าน แน่นอนครับ
ท่านเป็นศาสตราจารย์นะครับ
การฉีดวัคซีนเข็มแรกเป็นชนิดเชื้อตายก็คือชิโนแวคนะครับแล้วตามด้วย viral vector ก็คือแอสตราเซเนกานะครับจะกระตุ้นได้ดีมากอ่ะยังครับนี่งานวิชาการนะครับ
ครับ
ฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งเป็นชิโนแวคและเข็มสองเป็นแอสตราเซเนกาภูมิต้านทานขึ้นสูงใกล้เคียงฉีดแอสตราสองเข็ม
อืม
ผมถามทำไมไม่ฉีดแอสตราสองเข็มไปเลยนะครับ
ก็เพิ่งเพิ่งศึกษา
เอาภาษาครับแต่ใช้เวลาน้อยกว่าหนึ่งเท่าจากสิบสองสัปดาห์เหลือเพียงหกสัปดาห์อ้าว
ใช้เวลาน้อยกว่าหนึ่งเท่านี่ของไทย คราวนี้ มาดูโลกครับ คุณซอมยาสวามินาธานเป็นหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ของ ดับเบิลยู เอช โอ
ครับ
เธอบอกว่ามีคนกำลังคิดเรื่องฉีดวัคซีนผสม
เฮ้ยมันเขารู้อ่ะเขารู้อ่ะเขารู้ว่าเราเราคิดอ่ะ
เขาออกมามา ออกเรื่องนี้กันมาเพราะทั้งโลกก็คิดแบบเดียวกัน
วันนี้ เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืน
เราเองก็ได้รับการสอบถามเข้ามาจากคนที่ฉีดเข็มแรกไปแล้ว และคิดจะฉีดเข็มสองเป็นวัคซีนอีกตัวหนึ่ง
อื
นะ นี่เป็นกระแสที่ค่อนข้างอันตราย
อีกทีที่พี่โอ
นี่เป็นกระแสที่ค่อนข้างอันตราย
อือ
ดับเบิลยู เอช โอ บอก
ครับ
ณเวลานี้เรามีแค่ข้อมูลฉีดเข็มแรกเป็นออกฟอร์ดแอสตราเซเนกาตามด้วยไฟเซอร์เท่านั้น
อันนี้เป็นการกรณีศึกษาของอังกฤษเขาทำแล้วว่าแอสตราเซเนกาเข็มแรกและตามด้วยไฟเซอร์นั้นได้ผล แต่ชิโนแวคเข็มแรกและก็แอสตราเซเนกาเข็มสองเนี่ย ทางองค์การอนามัยโลกยังไม่เคยศึกษา
เธอบอกว่านี่เป็นกระแสที่อันตรายเอาละ เขาเตือนมาเราก็ฟังแต่ไอ้คนที่ฉีดไปแล้วเนี่ย ระทึกไอ้คนที่กำลังจะฉีดอยู่ผมเข้าใจว่าสับสน
ก็เสี่ยง ก็เสี่ยงเนี่ยเพราะเขาใช้คำนี้เลย
ใช่
ฉีดสลับเข็มแบบนี้เสี่ยงค่อนข้างอันตรายส่วน
เอาละ
ส่วนคนที่ฉีดไปสองเข็มแล้วเนี่ยก็ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อ
และเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าบรรดานักวิชาการแพทย์ที่ออกมาบอกว่าสลับเนี่ยมีการทดสอบแล้วหรือยัง
ก็มีครับพี่โอหมอยงวันนี้แถลงวันนี้ออกมาก็บอกว่าเขาก็มีการทดลองเพียงแต่ว่าตัวอย่างเท่าไหร่ตอนนี้ยังไม่ชัดเจน
อ่ะมาดูนี่เป็นอาจารย์หมออีกคนหนึ่ง
นะครับ หมอธีรหมอธีรวัฒน์
นะครับอาจารย์หมอ ธีรวัฒน์เหมจุทะหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่แพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คุณหมอธีรวัฒน์บอกว่า ถ้าฉีดวัคซีนที่ป้องกันเดลต้าได้เนี่ย ชิโนแวคสองเข็มภูมิขึ้น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ป้องกันสายพันธุ์อัลฟา แต่ไม่ป้องกันสายพันธุ์เดลต้าคนสามล้านสองแสนกว่าคนที่ฉีดไปสองเข็ม
ครับ
สับสนไปไม่เป็นนะดิ
ครับ
อันนี้ตัวหนึ่งนะ
อืม
ต่อมาแบบที่สอง
แบบที่สองที่สอง
แอสตราเซเนกาสองเข็มภูมิขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมใช้ได้นะ
ป้องกันอัลฟาได้
อืม
ป้องกันเดลต้าได้ระดับสูง
โอ้
โอเคแอสตราเซเนกาในเมืองไทยขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้มีพลัง
แบบที่ ฟังดูแล้วแอสตราสองเข็มนี่พออยู่ได้พอสู้ได้
อ่า สู้ได้แบบที่สามชิโนแวคหนึ่งเข็มบวกกับแอสตราอีกหนึ่งเข็มอันนี้แหละครับภูมิขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย
เอาต่ำกว่านี้นะต่ำต่ำกว่านี้นะ
อ่า ป้องกันเดลต้าได้ดีกว่าซีโนแวคสองเข็ม คนสองเข็มที่ฉีดไปแล้วสามล้านสองแสนคน
หนาว
หนาวครับ
แต่แต่
แต่ไม่เท่ากับแอสตราเซเนกาแบบที่สองสอง
สองเข็มอืมชัดไหม
แสดงว่าแอสตราเซเนกาเนี่ยมันชนชั้นสองนี่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ชิชิ
มันชนชั้นล่างแน่นอน
ชิโนแวคตีชิโนแวคตีชิโนแวคตีเออ
ชิโนแวคเนี่ยเป็นชนชั้นสองแน่นอนเลย
ครับ
ผมนี่แหละ
ขอบคุณบางวันเถอะ
แบบที่สี่
ครับ
ชิโนแวคสองเข็ม
อืม
และแอสตราเซเนกาไปอีกหนึ่งเข็มภูมิขึ้นไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย
นี่เลยพี่โอตัวนี้
ป้องกันเดลต้าได้สูงสุด
นี่เลย
นี่เขาทำข้อมูล
นี่เลย ชิโนแวคชิโนแวคสองเข็มแล้วบวกแอสตราเซเนกา boost อีกทีหนึ่งขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันนี่อัลฟาอัลฟานี่ป้องกันได้อย่างดีเลยแต่ต่อไปอัลฟาจะหายจากระบบ
อืม ครับ
แต่ป้องกันเดลต้าได้สูงเหมือนกัน
คนสองกลุ่ม
ที่หนาว
กำลังสับสนและหนาว <laughs> ใจเนี่ยหล่นไปตะตุ่มนั่น
เพราะ
ตอนนี้ฉีดชิโนแวคกันเท่าไหร่ทั้งหมด
ก็เจ็ด เจ็ดล้านกว่าแบ่งเป็น สามจุดเจ็ด ล้านเนี่ยคือเข็มแรก
โอ้
สามจุดสอง ล้านคือสองเข็มแล้วกลุ่มสองเข็มอยู่ตรงไหนพี่โอ กลุ่มสองเข็มอ่า
สองเข็มนี่ไง
นี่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 
นี่นี่ซิโนแวคสองเข็ม
อ่ะ ก็แปดสิบถึงเก้าสิบแต่ว่ามันมีข้อมูลอีกว่าพอฉีดไปแล้วฉีดแวคสองเข็มเนี่ย
อืม
สามถึงสี่ เดือนหลังจากนั้น ภูมิจะค่อยๆลดลง
นี่หนาวตรงนี้แล้วนะ
ครับ
มาหนาวนี่ นี่คือข้อมูล จากการศึกษา ของ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ เป็นศูนย์วิจัยทางคลินิกของคณะแพทยศาสตร์ธรรมศาสตร์
ครับ
นะครับและถูกเปิดเผยโดยพลอากาศโทอนุชจิตตินันท์ท่านเป็นอะไรครับท่านเป็นประธานราชวิทยาลัยอายุรแพทย์ดูแลโรคทั้งหมดที่เกี่ยวกับอายุรกรรม
อืม
กลุ่มใหญ่ที่สุดออกมาบอกความจริงกับคน
ออกมาแถลง ออกมาแถลงการสองสามครั้งนะเรื่องของการจัดซื้อวัคซีนกระจายวัคซีน
ใช่ ออกมาบอกอย่างนี้ครับ
ครับ
มีการสุ่มตัวอย่างตรวจสอบตัวอย่างในทำโครงการตรวจระดับภูมิคุ้มกัน ของคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากห้าร้อยตัวอย่าง พบ ระดับภูมิคุ้มกันหลังจากได้รับวัคซีนชิโนแวคครบสองเข็ม
อือฮึ
คนเมื่อกี้สามล้านสองแสนคนพี่วี
<laughs> ฟังไว้ไอ้สักคุณคุณบาวันคุณบาวันคุณฟังข้อนี้ครับ
จะมีค่า ผมตกใจ ตั้งแต่เมื่อคืน
คุณอนุทินด้วยฟังข้อนี้ชิโนแวคสองเข็ม
จะมีค่าลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ภูมิคุ้มกันลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือครึ่งหนึ่งทุกๆสี่สิบวัน
อือฮึ
นี่ไม่พอ ระดับของภูมิคุ้มกันในกลุ่มที่ได้รับวัคซีนครบสองเข็มนานกว่าหกสิบวัน อันนี้คนที่ฉีดสองเข็มสองเข็มไปแล้วหกสิบวัน
อืม ครับ
จะมีค่าเฉลี่ยภูมิคุ้มกันน่ะ ต่ำกว่ากลุ่มที่ได้รับวัคซีนสองเข็มไม่เกินหกสิบวัน
ก็คือว่าถ้าเกินหกสิบ
แสดงว่าเกินหกสิบวันไปแล้ว
ยิ่งแย่
แย่เข้าไปใหญ่เลย
ครับยิ่งแย่ไปอีก
โอ้ยเจอสองดอกนี้เข้าไป บรรดาคนที่รับวัคซีนชิโนแวค
ครับ
ไปไม่เป็นเลยครับ
ยังมีอีกพี่โอ
มีอีก ระดับภูมิคุ้มกันเฉลี่ยในหกสิบวันแรกหลังฉีดไปสองเข็ม
อืมอืม
เทียบเคียงได้กับประสิทธิภาพในการป้องกัน การติดเชื้อสายพันธุ์ดั้งเดิมแบบมีอาการได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้พอใช้ได้
คือคือไอ้ไอ้ไวรัสดั้งเดิมเอาอยู่
อ่า
ว่างั้นเถอะให้ง่ายแบบนี้ครับ
อ่าแต่ในกลุ่มที่รับวัคซีนครบสองเข็มเกินหกสิบวันเกินหกสิบวันนะ
อือฮึ
ประสิทธิภาพในการป้องกันสายพันธุ์ดั้งเดิมเนี่ยลดลงครึ่งหนึ่งเลย
อ่าลดด้วย
เอาละสิ
หกสิบวันนี้ไม่ได้เลยนะ
แสดงว่าคนที่รับชิโนแวคสองเข็มเกินหกสิบวัน
อ่อนแอทั้งนั้นเลย
คุณระวังอตร
ครับ
ยังไม่พบข้อมูลเปรียบเทียบประสิทธิภาพของวัคซีนชิโนแวคครบสองเข็มในการป้องกันการติดเชื้อกลายพันธุ์โดยเฉพาะสายพันธุ์เดลต้าและสายพันธุ์ อัลฟาได้เลยครับ แค่นี้แหละครับ ประธานอายุรแพทย์ครับท่านโยนระเบิดตุ้มใหญ่เลย
ข้อนี้ข้อนี้อย่าลืม
สุดท้ายท่านบอกว่าระดับของภูมิคุ้มกันโดยรวม มีแนวโน้มลดลงตามช่วงอายุครับ
อือฮึ
กลุ่มอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป มีระดับภูมิคุ้มกันต่ำกว่าคนที่มีอายุต่ำกว่า สี่สิบ อีก
ถ้าอายุเอาง่ายๆเลยฮะถ้าอายุเกินสี่สิบเนี่ยภูมิคุ้มกันยิ่งลดลงวันเถอะ
อืม
พี่โอเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่ สามจุดสอง ล้านคนแล้วก็ภูมิคุ้มกันลดลงทุกวันทุกวัน
แม่เจ้าครับ
ครับ
นี่เราดูอายุรแพทย์เมื่อกี้ที่เดียวเราคิดว่าน่าจะที่เดียวมาเจอข้อมูลอีกที่หนึ่งนี่คือข้อมูลของการตรวจสอบ ของโรงพยาบาลพระมงกุฎ
ครับ
ตัวเลข แอล จี แอล จี จี เนี่ยคือระดับของภูมิคุ้มกันต่ำลงแบบนี้คือภูมิคุ้มกันน้อย
ครับ
ระยะเวลาที่มีการฉีดชิโนแวค
อืมนี่เวลา
complete ชิโนแวคนะ
หกสิบวันนี่ไง
ยี่สิบวันเนี่ยสูงริ้วสี่สิบวันเนี่ยสูงริ้ว
สูง ยังสู้ได้พอหกสิบ
หกสิบวัน
เริ่มตกแล้ว
ก็เหลือครึ่งหนึ่ง
เริ่มตกแล้วถ้าแปดสิบวัน
แปดสิบวัน
ล่วงเลย
ประประธานโทษเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
พอหลังจากเก้าสิบวันไปจบหมดสิทธิ์เลย
แสดงว่าสี่เดือนเนี่ยต้องได้ฉีดเข็มที่สามได้แล้วครับสำหรับคนที่ฉีดไอชิโนแวค ถ้าดูตามนี้นะ
นี่คือข้อมูลสถิติของหมอที่บอกเรา แล้วคราวนี้แล้ววัคซีนชิโนแวคเนี่ยมันอยู่กับเรามากไหมล่ะพี่วี
โอ้โห ถือว่าเป็นวัคซีนที่ถูกตั้งคำถาม มีข้อสงสัยตลอดเส้นทาง
อืม
ตั้งแต่ผ่านมาตั้งแต่เดือนกุมภามาจนถึงวันนี้
อืม
จากเป้าหมายที่คิดว่า จะใช้ชิโนแวคทั้งระบบสองปีนี้ก็คือสองล้านโดสแต่ถึงวันนี้ไม่ใช่แล้ว
อืม
มาเยอะแยะหมดล็อตแรกกุมภา
กุมภา
สองแสนโดส
ล็อตสองมีนา
แปดแสนโดสหนึ่งล้านโดสนะครับห้าแสนโดสจีนบริจาคอีกครั้งหนึ่งห้าแสนโดสเมื่อตอนมิถุนาล็อตที่สิบเอ็ดเนี่ยหนึ่งล้านโดสสิบมิถุนายี่สิบสามมิถุนาสองล้านโดส วันที่หนึ่งกรกฎาคมอีกหนึ่งล้านโดสถึงตอนนี้ เรามีชิโนแวคในประเทศแล้ว สิบเก้าจุดห้า ล้านโดส
ย้ำ สิบเก้า จุดห้า ล้านโดสและเราจะซื้ออีกปีหน้าเท่าไหร่
ยี่สิบแปดก็รวมแล้ว สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านโดสตามแผนนะตามแผน
ซีโนแวคมาบ้านเราเต็มเอียดเลยครับ
ครับ
และราคาซีโนแวคเป็นความภาคภูมิใจมาก
ครับ
ในการซื้อ คนที่ซื้อรับรู้ไว้ด้วยว่าความภูมิใจของท่าน <laughs> อยู่บนความตื่นตระหนกของคนรับวัคซีนซีโนแวคตกใจสับสนไม่รู้จะทำอย่างไรอะ
ครับ
ไอ้วัคซีนที่เอามาป้องกันเราเนี่ยตอนนี้เราภูมิคุ้มกันไม่มีแล้ว
อืม
แล้วจะทำยังไงกันดีล่ะครับ
ครับ
นี่แหละคือโจทย์ทำยังไงกันดีพี่วี
ปัญหาตอนนี้ก็คือว่าต้องยอมรับว่ากลุ่มอายุเกินหกสิบกับกลุ่มเจ็ดโรคเรื้อรังที่มีทั้งหมดสิบหกล้านคนนั้น
ครับ อืม
เราพลาดเป้าอย่างมาก ฉีดได้น้อยมากเพราะฉะนั้นถ้ามีวัคซีนอะไรที่เป็นวัคซีนอย่างอื่นนะเป็น
ครับ
viral vector หรือว่า M เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็แล้วแต่เนี่ยฉีดกลุ่มนี้ก่อนครับ
ฉีดกลุ่มเสี่ยงไปเลย
ฉีดกลุ่มให้เต็มไปเลยครับตีได้เต็มไปเลยรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะฮะ
อืม
ฉีดตรงนี้ให้เต็มเต็มที่ไปเลย อันที่สอง สามจุดสอง ล้านคนเนี่ยคำถามใหญ่ๆจะเยียวยาอย่างไรยังไม่เคย
ใจ ใจผมมันไปอยู่ตะตุ่มแล้วตอนนี้
ครับ
ที่ฉีดไปแล้วไอ้สองสองเข็มเนี่ย
แล้วก็ใน สามจุดสอง ล้านคนเนี่ย มีคนกลุ่มนี้อยู่เยอะพอสมควรเหมือนกัน
อ่า
บุคลากรทางการแพทย์วันก่อนเนี่ยยังแปดร้อยกว่าคนฉีดแล้วเนี่ยยังติด
ติดเชื้อ
เชื้อในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์เพราะฉะนั้น สามจุดสอง ล้านคนเนี่ยต้องออกมาแถลงนะครับไม่ใช่แถลงเฉพาะ สามจุดเจ็ด ล้านคนอย่างเดียวว่าคุณฉีดเข็มแรกแล้วเข็มสองต่อไปเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในการสู้กับเดลต้าเนี่ยเราให้คุณฉีดแอสตราเซเนกาแต่ต้องตอบแล้วก็เยียวยาด้วยว่า สามจุดสอง ล้านคนซึ่งท่านรองอนุทินอยู่ด้วยเนี่ยจะเยียวยาท่านรองอนุทินยังไงท่านอนุทินมาตอบตัวเองเลย เนี่ยจะแก้ยังไงเช่นบอกเลยว่า
ผมผมผมว่าท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ยังไง
ยังไม่คิดถึงตัวเองครับ
รู้สึก
รู้ตอนนี้นะลืมไปแล้ว
ก็คือเช่นเมื่อกี้ถ้าดูจากสถิติดูจากข้อมูล
อืม
ชิโนแวคสองเข็มแล้วให้ฉีดแอสตราเซเนกาเข็มที่สาม
อืม
แต่ต้องมาบอกว่าเพราะมันลงเรื่อยๆ
ถูก
สี่เดือนให้ทุกคน สามจุดสอง ล้านคนมารับแอสตราเซเนกาเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พี่โอเห็นยัง
ไม่ใช่ลอยแพครับ
ใช่ครับ
ถ้าลอยแพคือกลุ่มคนสามล้านสองแสนคนที่ได้สองเข็มไปแล้ว ถึงตอนนี้เขากำลังถูกลอยแพครับการเยียวยาไม่ได้หมายความว่าจ่ายตังเขา
ใช่ครับ
แต่มีแผนในการจัดการเพื่อดูแลภูมิคุ้มกันของเขาเพราะถึงตอนนี้บางคน น่าจะทะลุเกินสี่สิบห้าวัน
เกินแล้วน่าจะเกินแล้ว
บางคนอาจจะทะลุเป็นห้าสิบวันหกสิบวันเข้าไปแล้ว
ครับ
และภูมิคุ้มกันเขาด้อยลงจะทำอย่างไร
อืม
นี่คือการเยียวยาการวางแผนอย่างเป็นระบบครับ
ครับ
ถ้าแอสตราเซเนกาที่ท่านบอกว่าฉีด boost แล้วขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ท่านก็ไปหามาให้เขาสิครับ
ใช่
อืม
ถ้าท่านว่าเชื่อว่าขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็บอกเขาเลยว่าอีกสามเดือน สามจุดสอง ล้านคนมารับฉีดนี้ที่สถานีกลางบางซื่อก็ว่ากันไป
อืม อืม
อันที่สามหาองค์กรใหม่เร่งรัดวัคซีนทางเลือกตรงนี้
นี่คุณหมอบุญวนาสินเนี่ย
ครับ
เขากำลังจะไปหาวัคซีนมา
ครับ
ทำไมไม่ให้เขาล่ะนี่ผมทราบว่าเขาไปติดต่ออยู่ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ก็ใช้องค์กรนั้นสิ
ตอนนี้ ตอนนี้กำลังลุ้นเมื่อโมเดอร์นาเนี่ยไม่คืบเนี่ยทางกลุ่ม ที่พิจารณาวัคซีนทางเลือกที่คุณหมอพิชญ์สกลเป็นประธานเนี่ย
อืม
คุณหมอบุญเป็นกรรมการด้วย
ครับ
แล้วก็พวกกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนว่าเพราะนั้นเราไปหาตัวอื่นมาดีไหม
อืม
ไปตัวอื่นที่จะนำเข้ามานะครับที่จะเป็นวัคซีนทางเลือกอื่นที่เป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นมีบริษัทไฟเซอร์สนับสนุนอยู่ใช่ไหมเพื่อเข้ามาทดแทนซึ่งตรงนี้ต้องลุ้นกันต่อเพราะถ้ายังใช้องค์การเภสัชอยู่ต่อไปเนี่ยมันไม่เดินหน้าแน่นอนนะครับไปดูตัวอย่างของไต้หวัน
อืม อืม เออ
ไต้หวันเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาเป็นตัวอย่างได้เลยนี่ฮะ หมอบุญกำลังหาองค์กรใหม่แทนองค์การเภสัชเพราะองค์การเภสัชไม่ไหวแล้ว
อืม
บริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ของไต้หวันสองรายคือ Foxconn กับ ที เอส เอ็ม ซี
อืม
เป็นบริษัทที่ผลิตชิปผลิตชิ้นส่วนให้กับพวก Apple ต่างๆนะฮะ
ครับ
ทำข้อตกลงซื้อ วัคซีนจาก BioNTech แอล อี เอส อี นะจำนวนสิบล้านโดสสำเร็จคือเอาง่ายๆเลย เอกชน ไปติดต่อเองเลยเอกชนยักษ์ใหญ่สองรายของไต้หวันตัดสินใจติดต่อเองนะครับ Foxconn เนี่ยคือที่ทำดีลจอยกับปตทด้วย
อ๋อ
เขา
แสดงว่าถ้าเขาสำเร็จเพราะนั้นไม่มีข้ออ้างใดๆว่าจะขายให้กับรัฐเท่านั้น
เขานี่เขาซื้อมาคนละห้าล้านโดส
อืม
ไปติดต่อมานี่เป็นระดับของไฟเซอร์เลยนะครับ
อืม
ซื้อมาเสร็จติดต่อเองและบริจาคให้รัฐ เอกชนก็ดำเนินการเสร็จทะลุโปร่งหมดแล้วเพราะเขามอง
หมื่นกว่าล้านเนี่ยนะ
ใช่เขาลงขันกันเลยปัญหาไม่ได้อยู่ที่เงินปัญหาที่ว่ารัฐเราเนี่ยไม่เปิดทางให้คนอื่นมาผูกขาดที่อย.มาผูกขาดที่
อ่า เออ อ่า
องค์องค์การเภสัช
อ่า
มันก็เป็นแบบนี้แหละ
แนวทางสุดท้ายที่เราจะแก้ปมนี้ได้
ครับ
รัฐบาลต้องทำครับตั้งหมอที่น่าเชื่อถือ
หมายถึงแต่งตั้งรัฐมนตรีแล้วเหรอ
รัฐเนี่ยต้องจัดการเรื่องนี้ครับ ตั้งคนที่น่าเชื่อถือ ชี้แจงการจัดหาและการกระจายวัคซีนให้ประชาชนเข้าใจครับ
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะ ถึงท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีอยู่ด้วยนะครับ
อือฮึ
คนก็ไม่เชื่อท่านมาพูดเรื่องวัคซีนคนไม่เชื่อแต่ถ้าท่านพูดว่า เรื่องของการประมูลสเปคว่าเป็นแบบนี้คนเชื่อ เพราะท่านคือผู้รับเหมา
ครับ อืม
แต่ท่านไม่ใช่หมอ เพราะฉะนั้นท่านต้องไปหาหมอมาอธิบายกับคนและนายกรัฐมนตรีเองก็ต้องหาหมอมานำทีม
ครับ
ในการแก้ปัญหาวิกฤตรอบนี้
เพราะต้องบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องใหม่หมด
อืม
เทคโนโลยีวิชาการต่างๆฉีดเข็มแรกเข็มสองถูกต้องไหมไวรัสกลายพันธุ์แบบไหนแล้วแต่เนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่
ครับ
เพิ่งศึกษากันตอนนี้เพราะนั้นความสำคัญอยู่ที่ความน่าเชื่อถือถ้าไม่เชื่อถือแล้วจะไม่ฟังอะไรเลยปัญหาเราอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้น
อืม
การอธิบายทำความเข้าใจให้คนเชื่อมั่นเนี่ยสำคัญยิ่งเพราะฉะนั้นดีแล้วนะครับตอนนี้ท่านนายกเริ่มคิดที่จะถอยมา หลบหลบตั้งแต่ช่วงกักตัวเนี่ย
เนี่ยเนี่ยผมเข้าใจว่าเราจะเริ่มให้หมอนำแล้ว
แล้วก็ให้หมอ นะ ให้หมอนำแต่ว่าก็ยังนำไม่หมดนะ
อืม
ยังมีบางส่วนที่คิดว่าถ้าจัดการแล้วเนี่ยมันจะดีกว่านี้แล้วก็วิกฤตศรัทธาต่างๆคะแนนนิยมต่างๆที่กำลังแบบกดรัฐบาลอยู่ตอนนี้อาจจะฟื้นขึ้นมาได้ครับ
ครับความเชื่อถือความศรัทธาความมั่นใจ จะเรียกพลังของคนทั้งชาติกลับคืนมาได้ถ้าเรา อธิบายชี้แจงความจริง ให้กับประชาชน อย่าปล่อยให้สามล้านสองแสนสามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดคนเคว้งคว้างสับสนมืดมนไม่รู้จะพึ่งใครครับ
ครับขอบคุณบก.ทั้งสองท่านด้วยนะครับ